Bangkok Breaking ฝ่านรกเมืองเทวดา เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ทาง Netflix ภาพยนตร์แอคชั่นระห่ำที่รวบรวมดาราชั้นนำอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ มายด์ อาทิตยา ดู๋ สัญญา เดย์ไทเทเนียม และนักแสดงอีกคับคั่ง ซึ่งนอกจากฉากแอคชั่นบู๊สุดระห่ำที่เป็นที่จับตามองแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากคือการพลิกบทบาทแปลงโฉมของนักแสดงระดับตำนานอย่างดู๋ สัญญา บทบาทใหม่ของดู๋ สัญญาในภาพยนตร์นี้ทำให้หลายคนจำเขาแทบไม่ได้ กับลุคใหม่ที่ดิบเถื่อนและโหดเหี้ยม การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่ฝีมือการแสดง แต่ยังต้องยกความดีความชอบให้กับทีมงานเมคอัพและคอสตูม ที่แปลงโฉมลุคของเขาออกมาได้อย่างสมจริง ล่าสุด Netflix ได้ปล่อยคลิปเบื้องหลังการแปลงโฉมของดู๋ สัญญาที่กลายเป็นกระแสชื่นชมอย่างมากในโลกออนไลน์ แฟนหนังต่างยกย่องทีมงานคนไทยที่สามารถสร้างผลงานระดับโลกได้อย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะฉากเมคอัพที่ทำให้แฟนๆต่างยอมรับว่าเป็นงานคุณ